สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ อ่อนดอยสอยปลาพวกเรามากันอีกแล้วครับ
อ่อนดอยสอยปลา ครับ มืดเลย
วันนี้มืดเลย
เปิดคลิปมืดหน่อยนะเพื่อนๆวันนี้มีภารกิจอะไรนะก๊อฟ
ครับ วันนี้ก็เราจะไป ตกปลาที่เขื่อนศรีกันครับ
เขื่อนศรี โอ้
ไปลองดูครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง
ย สวายไง
สายเขื่อนศรี
สวายเขื่อนศรี
ข้ามไม่ได้แต่ว่าไปไม่ถึงนะ
โหกดดันตั้งแต่แรกเริ่มต้นเลยเพื่อน
ตอนนี้ก็เวลานะครับบอกก่อนตอนนี้ตีหนึ่งครึ่ง
อ่าตอนนี้ เดินทางกี่ชั่วโมง
เดินทางประมาณสี่ชั่วโมงครับใช้เวลาระยะทางประมาณสองร้อยห้าสิบกิโล
ชั่วโมงกว่าๆอ่าไปถึงที่
ที่แพก่อนแพขนานยนต์เพื่อข้ามทางเพื่อข้ามแพไปนะครับเพราะว่า
อ่าถึงที่อ่าแพขนานยนต์ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพให้เพื่อนๆเห็นว่าระยะทางการเดินทางเป็นยังไง
อ่า ใช่แต่ว่ายังไงเนี่ยอยากบอกก่อนนะครับว่าการไปเนี่ยควรไปแพขนานยนต์นะครับเพราะว่าอีกทางหนึ่งที่ไปทางทางอ้อมเนี่ย
อ่าตอน อ่า
ค่อนข้างไกลมีคนเคยทำคลิปและอันตรายมาก
อันตราย อืม
เจอช้างหงช้างป่าซึ่ง
ครับ เราก็เคยโดน
นะครับจะเสียเวลาใช่ซึ่งเสียเวลาไปสองสามชั่วโมงนะครับถ้าไม่ข้ามตรงนั้นข้ามตรงนั้นแค่ประมาณสักยี่สิบนาทีก็เรียบร้อยแล้ว
เราเคยเจอ ใช่ใช่
แนะนำเพื่อนเลยนะครับถ้าจะไป
บรรยากาศสวยด้วย
ใช่เดี๋ยวตามเพื่อนเราไปเลยดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้าง
อ่าไงเพื่อนๆก็เดินทางไปพร้อมเราเลย
โอเคครับ
ครับยังไงก็
เริ่มกันเลยครับ
ลุ้นลุ้นไปด้วยกัน
ว่าจะเป็นไงบ้าง
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับไปครับไป
ไป
ไป อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่บนแพขนานยนต์นะครับก็เดี๋ยวแพออกก็ใช้เวลาสักประมาณสิบกว่านาทีนะครับก็จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินทางต่ออีกสักสามสิบกิโลครับก็จะถึงแพน้องต้นกล้าครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนแพกันนะครับเพื่อนไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
อ่า ถึงที่ไหนครับ
อ่าบ้านนาสารครับผมตอนนี้อ่าเราก็ถึงอ่าแพน้องต้นกล้านะครับน้องต้นกล้าสามนะครับแพนี้ที่ที่เราจะไปนะครับให้นาจาชี้นะครับนี่ครับ
อ่า ครับ ครับ ขนของลงสะดวกไหมครับ
ก็สะดวกครับรถก็มีที่จอดรถให้นะครับอ่าที่จอดรถให้เรียบร้อยนะครับมีหลังคาที่จอดรถให้นะครับ
อ่าครับผม ครับ
คนของลงก็ใกล้ๆครับนิดเดียวนะครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราก็ให้ไต่เนี่ยลากไปเข้าหมายที่เราที่ที่ไต่เขาจะอ่อยไว้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า
ครับ ครับ
ตอนลากเนี่ยมีวิวยังไงบ้างครับเพื่อนตามเลยครับผมไป
ครับผมโอเค ไปนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศนะครับตามนักกอล์ฟกันไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับบรรยากาศแพนะครับ ครับ ครับเรากำลังเริ่มเดินทางนะครับเพื่อนๆนี่ครับไตเขียวนะครับกำลังจะพาเราไปเข้าหมายนะครับครับผมแพน้องต้นกล้านะครับเดี๋ยวจะขึ้นเพจให้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไตก็กำลังจะลากแพเราไปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราขับรถมาจากกรุงเทพนะครับเราก็ถึงกันอย่างปลอดภัยนะครับ ทางไต่ก็ไม่รอช้านะครับก็ลากแพเราเลยนะครับ ให้ไปถึงจุดหมายในการตกปลานะครับพวกเราก็มีเวลานะครับชมบรรยากาศสองข้างฝั่งนะครับเห็นเรือนักท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็วิถีชาวบ้านนะครับทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจยิ่งเห็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะนะครับแล้วก็ทิวเขานะครับทำให้เรารู้สึกมีความสุขซึ่งบรรยายบรรยายไม่ถูกเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เราก็แอบกังวลนิดนึงนะครับเพราะว่าไต่มีการแจ้งให้เราทราบว่าเราอาจจะเจอพายุโซนร้อนนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีคลื่นลมแรงซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการตกปลาครั้งนี้นะครับแต่แต่ยอมรับนะครับว่าหมายของไต่นี่คือสวยงามเลยนะครับน่าตกปลามากเลยทีเดียวแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลุ้นไปด้วยกันนะครับเราติด
ถึงหมายแล้วครับเพื่อนหุ้ย
เฮ้ย
ปลาขึ้นแล้วเพื่อน
เพื่อนเนี่ยครับเพื่อนๆแพนให้ดูครับนี่ปลาขึ้นครับเพื่อนๆไม่รู้เห็นไหมนะฮะนะผมชี้ให้ดูเนี้ยเป็นวงน้ำครับโอ้ย
ในวงน้ำครับตรงวงน้ำครับโอ้โหนี่ทักทายกันเลยนะครับ
ครับสดๆเลยครับเพื่อนๆ เอาแล้วฮะเรามาดูกันต่อครับเอานักกอล์ฟวันนี้แพะ
ถึงหมายแล้วครับตอนนี้นะครับถึงหมายแล้ว
เราก็เดินทางมาโดยสวัสดิภาพนะฮะ
ครับผมก็จากจากตรงที่ที่ขึ้นแพไปกินนะครับอ่าท่านาสวนเนี่ยก็ประมาณสักประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีถึงหมายแล้วครับหมายนี้เป็นร่องน้ำ
ครับ อ่า ไม้สวยนะ อ่า
หมายสวยครับ
ได้ลุ้น
ไตบอกลึกประมาณเท่าไหร่นะ
แปดเมตรแปดเมตรแปดเมตรครับ
แปดเมตรนะครับเป็นร่องน้ำแล้วก็อันนี้อยากจะบอกว่าเรามีเกาะส่วนตัวนะครับครั้งนี้เรามามีเกาะส่วนตัวด้วย
<laughs> อาจจะเห็นตอนแรกๆนะครับเดี๋ยวมาตัดให้ดูนะครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวให้ดูคลิปนะครับว่าเป็นยังไงเป็นไงครับน้าจา
ครับ โหก็รู้สึกมาตื่นเต้นเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยครั้งแรกของเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ต้องลุ้นกันว่าวันนี้หลังจากที่เราเคยตกบ่ออย่างเดียว
อืม ครับผม ต่อลองดูครับ
แล้วหมายธรรมชาติเราจะ
แต่น้าจาครับเคยตกหมายธรรมชาติแล้วไง
อ่า
ผมไม่เคยไง
นี่
เดี๋ยวต้องลองดูครับ
เดี๋ยวดูครับลุ้นกันแล้วเดี๋ยวผมเตรียมตัวเราไปเตรียมตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับเพื่อน
อ่า ได้ครับผม
ๆเอาละครับแม่บ้านครับ เดินสำรวจเกาะครับเพื่อนๆนะฮะ
สำรวจนะออกสำรวจพื้นที่ครับ
ดูนะ แม่บ้านก็สุขใจแล้วครับ
เดี๋ยวน้องหนูก็จะนอนบนนั้นนะครับ
โอ้โหมีสัญญาณ
โอ้โหสำรวจพื้นที่สัญญาณครับโอ้โห สุดยอดครับเป็นการเทสสัญญาณนะครับตอนนี้
เอาแล้วครับเพื่อนๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับพายุแรงเลยครับ ดูครับพายุแรงครับดูนะครับ พายุแรงเข้าลมเสียงลมเข้านะครับเพื่อนๆ ปลาก็ไม่กินนะครับแล้วก็ยังโดนครับ
โดนแล้วไม่รู้เราจะโดนอะไรกันครับตอนนี้ครับ
ดูนะครับ การทยอยเก็บของนะครับลมแรงฮะ
โอ้แดด
ดูนะครับ
แดดนะครับแต่ลมจัดมากจริงครับ
โอ้ยดูนะครับดูคลื่นนะครับเพื่อนๆดูคลื่นนะครับเหมือนทะเลข้างเลยครับดูครับโอ้โห ครับเพื่อนๆ
ฝนน่าจะมาจากทางนู้นนะทางภูเขาครับเห็นไหมครับ
นะครับมาจากทางภูเขานะครับเพื่อนๆนะฮะ
โอ้ ย ตอนแรกก็ลมสงบสงบนะครับอยู่ดีตอนนี้โอ้โหลมแรงมากครับ
ดูครับ ดูครับ ดูเสื้อนักกอล์ฟนะครับเนี่ยโอ้โห
ไปดูเห็นเดี๋ยวเห็นภูครับผม
ดูนะครับเพื่อนๆโอ้โห
ดูครับต้นไม้เลยครับ
ครับเพื่อนๆดูต้นไม้ครับนู่นๆครับวิวครับ ดูครับดูคลื่นครับ
ดูดูไปดูข้าวเขาด้วยครับใบไม้
โอ้ย นะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต้มเลยสักแต้มนะครับ
ไม่รู้เราจะเจออะไรนะครับวันนี้ครับ
รอกันไปค่ำๆครับ
สู้ไหมครับนะจ๊ะครับ
สู้ครับ
สู้กันต่อนะครับผมวันนี้
ครับไปครับไปขอ
มันแน่ครับเพื่อนๆมันแน่
มาแรกครับรอดูลมสงบหน่อย ครับ ย้ายหมายครับย้ายหมายครับวันนี้เราแห้วครับ ไต่ไต่ดีครับพาเราไปใหม่ครับ ครับดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ
เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่คลื่นลมพอจะสงบนะครับไต่นี่ครับก็รีบนะครับ มาหาเราเลยนะครับมาสอบถามเรานะครับแล้วก็เป็นห่วงเรานะครับซึ่งไต่ก็เป็นห่วงเป็นใยดีแล้วก็บริการเราดีนะครับ ตัดเราเลยจึงตัดสินใจนะครับให้ไต่ลากแพเรานะครับเพื่อไปหลบอยู่หลังเกาะนะครับเพื่อจะได้ไม่โดนคลื่นลมเวลาค่ำคืนที่จะมาอีกเพราะไต่ก็จะห่วงว่าเราจะโดนคลื่นลมอีกและซึ่งวันนี้ยอมรับว่าเราเดินทางมาก็เหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วเราก็ค่อนข้างเพลียเราจึงตัดสินใจไม่ตกปลาในช่วงค่ำคืนนะครับหรืออาจจะตกแค่นิดหน่อยเพราะว่าเราอาจจะได้พักผ่อนและเล่นน้ำกันนะครับเพื่อนๆ
นี่นะครับดูนะจ๊าครับเอาเปรียบเพื่อนให้ผมมาเฝ้าคันหมดเลยเนี่ยมันนอนเนี่ยมันนอน โอ้ดูนะครับ
ปะ ปลากินดีไหม
โอ้ป่ากินสุดยอดเนี่ยผมวัดกินสุดยอดเลยดูเลยดูนะจ๊า ระวังระวังพริกนะระวังพริก
นาจา นาจาปลากินดีไหม
สุดยอดครับ
ดูนอนเอือกเลยครับ
สุดยอดครับ
กินจนนอนนะครับ
ฟินฟินครับมีความสุขครับพรุ่งนี้ลุยต่อ
สภาพ อ่ะพี่ก๊อฟ ยังไงเนี่ยโอ้โหข้างหลังวิวสวยมากเลยเมฆหมอก
หิวแสง
กลางค่ำกลางคืนไม่นอน ตีหนึ่งตีสองออกมาเฝ้าเบ็ด ยังไงล่ะทีนี้ กลางวันจะยังไงต่อ
อืม
เพื่อนก็ยังใช้บาปจริงๆ นี่ผิวเขาเป็น ผิวเขาเป็นสีแทนธรรมชาติสร้างหรือว่ายังไง
ฮะ ก็ตากแดดนี่ไง
<laughs>
ไม่น่าทา โอ้โหปลาขึ้นนู่นน่ะ นู่น
เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆหลังจากเช้าวันที่สองนะครับเราก็ตกปลากันถึงประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับ มันก็ไม่มีปลาเข้ามาฉวยเหยื่อเลยนะครับซึ่งไต่เขาก็ยังเป็นห่วงดูแลเรานะครับก็พาเรามาหมายที่สามนะครับหมายที่สามนี่คือหมายสวยนะครับแต่เราเดินทางมาถึงช่วงบ่ายนะครับก็เหมือนเดิมครับคลื่นลม ต้อนรับเราเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะเห็นคลื่นนะครับแล้วก็มีเสียงลมมีเสียงแพโยกนะครับ เราก็ ยอมรับเลยว่าเราไม่ได้ตกปลากันเลยนะครับในช่วงนี้เพราะว่า ช่วงจังหวะที่เราไป อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะโชคไม่ดีเท่าไหร่ที่ว่าอาจจะมีมรสุมนะครับมีลมแรงนะครับเรายอมรับว่าแรงมากจนกระทั่งบางทีเรายืนทรงตัวกันไม่ได้เลยนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าเราจะมีผลงานไหมครับ
พี่ก๊อฟ กินกินครับต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆมาแล้วครับนะก๊อฟมาแล้วอยู่ไหมอยู่ไหมเพื่อน อยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่
ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนโอ้โหเป็นไงครับก๊อฟ
โอ้ยน้ำเช้าดีเสมอครับ
อุ้ย กำลังถ่ายบรรยากาศอาหารเช้าเลยครับเป็นไงนะก๊อฟ เดินอ้อมมาทางนี้ได้ไหมเอาเดี๋ยวเก็บคันหนูขอที่จับคันหน่อยครับไอ้ที่จับลอกนี่จะจับกล้องกล้องโอ้โหเพื่อนๆครับโอ้โหยามเช้าแสงก็สวยนะครับเปลี่ยนมาครับ วันนี้เช้า
โอ้ยน้ำเช้าดีเสมอครับผม
เมื่อเช้านี้นะก๊อฟได้มากี่ตัวแล้วครับ
โอ้เมื่อเช้าได้มาหนึ่งตัวครับแต่ว่าตรงนี้ยังเช้ามืดครับผม
เป็นลูกนะครับ โอ้เอาแล้วนะเพื่อนๆนี่ครับต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆโอ้โห วันนี้เราอยู่ที่แพที่ไหนครับ
อ๋อนี่ก็เขื่อนศรีครับผม
เขื่อนศรีนะครับ อุ้ยมีน้ำหนักไหมครับน้องก๊อฟ
นี่ครับ
หุยปลาอะไรเนี่ยอุ้ยมีเพื่อนๆมาแล้วครับนี่เพื่อนๆมาแล้วครับ
กดครับ
ปรากฏเก็บสายสั้นครับเก็บสายสั้น เก็บสายสั้นแล้วลากมาครับอุ้ยปรากฏ
โอ้ยนี่ก็ปุ๋ยเลย
ปรากฏเหลืองครับ เมื่อคืนเนี่ยโอ้ตัวอ้วนเลยครับ
โอ้ยสวยครับ
มาแล้วครับนะก๊อฟยกโชว์หน่อยครับนี่มาปลดครับนะก๊อฟ นี่ปรากฏเขื่อนศรีครับอืมอ้วนป่องเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจับให้นะครับเพื่อนๆนี่ของนะก๊อฟนะครับ
นี่ครับ อ่ามาแล้วสุดยอดครับ
กดตัวเบลเลอร์นะครับ สุดยอดเลย
กินสองเบ็ดเลยครับผมได้แล้วครับผม
นี่
โอ้โหอ้วนเลยนะครับเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยกินกินสองเบ็ดเลยตะกะปลาตะกะครับผมเอ้ยร้องร้องเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเรา โอ้ย ระวังมือ เดี๋ยวเราดูตามต่อไป
เดี๋ยวเราขออนุญาตปลดร้องกันครับผม
โอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ
พูดนะ
นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นผลงานของเรานะครับ เมื่อคืนนะครับไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตหมดด้วยนะครับชาร์จแบตอยู่นะครับนี่โอ้โหเมื่อคืนนี่ลากกันแอดแอดแอดเลยครับสามตัวนี่ครับใหญ่ๆนี่พอดีแม่บ้านเขาทำมาแล้ว
หยิบโชว์ด้วย
นะครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะเดี๋ยวมันจะเน่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหนะ นี่ครับนี่โอ้โหนี่ตัวใหญ่ครับนี่ ตัวนี้นี่โอ้โหใหญ่สุดครับ เพื่อนเพื่อน
เอาละครับเพื่อนๆ เสียดายนะครับหมอบัตเตอร์สามตัวนะครับกินเมื่อตอนกลางคืนนะครับเราไม่ได้ถ่ายไว้จริงๆนะครับพอดีวันนี้มันจะเป็นช่วงเราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับช่วงเที่ยงแม่บ้านก็เลยทำหมอบัสเตอร์ไปนะครับเราก็ไม่ได้ดูก่อนนะครับพอดีทำเสร็จแล้วเราถึงจะรู้นะครับแล้วก็เสียดายครับเมื่อคืนนะครับมีลูกปลาสวายนะครับกินคันของนักกอล์ฟนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ออกมาดูครับเพราะว่าเล็กมากครับไม่ได้ลากแล้วก็ตายครับเราก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ และช่วงเช้าเราก็ได้ปลากดเหลืองมาตัวหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นนะฮะจริงๆแล้วทริปนี้ก็ถือว่าเรามีความสุขนะครับได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับได้ชมนะครับแล้วก็ได้มาเที่ยวสนุกนะครับ เราก็ร้อนนะครับเราก็เลยตัดสินใจเล่นน้ำนะครับก่อนที่ไต่จะลากกลับนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ชมเรามาจนจบนะครับ
นะครับเพื่อนๆเราก็ถึงเวลาเดินทางกลับนะครับหิวก็มาม่าบ้างครับโจ๊กบ้างครับไข่เค็มครับนะครับนะครับ กำลังกินนะครับเราก็เดินทางกลับนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรามาเที่ยวสนุกสนานกันแล้วนะครับ
เรามาเกาะมหัศจรรย์
ใช่เรามานะครับตอนนี้ไต่ก็กำลัง ไต่พาเรากำลังกลับแล้วนะครับเราก็วันนี้สนุกสนานเต็มที่ครับพักผ่อนหย่อนใจครับ ได้กลับไปครับ
อะไรครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราอ่อนดอยสอยปลาด้วยนะครับ บ๊ายบาย
แล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เราก็จะยอมรับว่าเรามีความสุขมากนะครับ กับการได้ออกมาตกปลาและเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ สิ่งใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นปลาที่เราได้มาจากเขื่อนศรีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีนะครับ นะครับ นี่ตัวนี้ก็เราบ้างมาเรียบร้อยจากเขื่อนศรีนะครับ สดๆเลยครับ อ่า นี่ก็เป็นเมนูนะครับ ที่เราจะทำนะครับ เป็นเมนูปลาทอดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวที่ทานกับข้าวสวยร้อนๆครับ อร่อยแน่นอนครับ ปลาสดๆนะครับ โอ้เอามาทอดน้ำมันร้อนๆนะครับ ให้หนังกรอบนะครับ เนื้อข้างในกำลังนุ่มนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับเพื่อน โอ้ยปลาใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวมากินกับ นี่นะครับน้ำปลาพริกอร่อยอร่อยครับผม โอ้ ดูนะครับ หิวมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวกินกันเลยครับ มานะครับเพื่อนๆนี่ ปลาจากเขื่อนศรีครับทอดกรอบนี่ลองใส่น้ำพริกกระเทียมครับนี่ ทานกับข้าวร้อนๆนะครับอืม อืม อืมก็ครับ ปลากรอบมากครับเพื่อนอืมเนื้อเขาหวานครับอืม
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน